Putain, la vague de ce côté, cette fois, jamais vu ça.
วะ โอ้ย
Jamais vu ça.
มาแล้วจ้ะพี่น้องมาแล้ว
Bah, comme.
สวัสดีครับ Bigone บนหนาว
Pas taillade, hein.
บัวเฉลี
Putain.
สวัสดีครับ
Handicap.
หนาวจ้ะพี่น้อง ฝนมาแล้วจ้าฝนมาแล้ว ดีใจด้วยนี่จะได้ไปเก็บอัน เออเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็แล่นเก็บ ผ้าเช็ดโตเนาะจ้าโอ้ยมาแล้วมาแล้ว แต่หนาวด้วยจ้ะพี่น้องหนาวคัก ลมด้วยฟ้าร้องเว้ย ตกมาหลดจ้าก่อนจะได้ไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไว้แชมปิยงอะเพล
Ouais, dans, dans, dans Carrefour, moi.
ผัวบอกว่าให้ซื้อในคาฟูโหลดพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปทายทางเทิงหายทายบ่ได้จ้าล้มล้มแหง อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะจ้ะที่ตกแบบแรง เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอ็นให้เบิ่งตอนเช้าว่าสิจักองศาเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่นี่ฝนมันบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องมันหนาวจ้า ฝนตกมาพอปานน้ำมันแข็งใน ในตู้เย็นนะพี่น้อง น้ำ น้ำเย็นในตู้เย็นจ้ะพี่น้องประมาณนั้น โอ้ย อุ้ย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  สิเก็บจังไดพ่อใหญ่
Ah oui, oui, ça a l'air, oui.
แล้วจังเก็บเพิ่นว่า มาอีก แล้ว
Ah, ça, là, il vient aller,
ลมมาบัดนี้พี่น้องอุ้ย ลมแฮงคักจ้า วันนี้กี่โมงอากาแลมันตะเนง
Euh, il est exactement euh,
เอออากาแลอันเซตแม่ ล้มจ้ะพี่น้องเบิ่ง
il est
ขึ้นฮอดบ้านเนาะจ้ะ เนาะข่อยก็คือขึ้นฮอดน้องปลาขึ้นฮอดสวนข่อยจ้า
seize heures quarante-sept.
เดี๋ยวให้ฟังเสียงลมจ้ะพี่น้อง ตอนนี้คือไปเที่ยวไสบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เออ ลมจ้าพายุเข้า แต่ว่าอาทิตย์หน้านะอาจสิไปได้แต่ว่าอาทิตย์นี้ข่อยบ่ได้ไปไสเลยเทเจ้า อย่างมากข่อยก็ไปย่างไปคาฟูเท่านั้นจ้า อุ้ยลมแฮง ก็คือบ้านนะมันอยู่ใกล้ทะเลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเวลาลมมาเถื่อก็ลมแฮงแฮงมา อยู่บ่ไกลทะเลปานใด อ้าวทีนี้ก็ตกลิ้นเนาะจ้ะเนาะ โอเคนะคะเนาะไปเฮ็ดอันกับข้าวก่อนจ้า